โอ้ย สูบปลากับบ่หมานพี่น้อง ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งพุ้นนะ อุ้ย พ่อใหญ่จาน โอ้ย เอาให้มันได้เลยครับผม ให้มันได้ปิ้งแน่ โอ้ ครับ มาสูบปลาเด้อครับ แดดฮ้อนๆ นี่ กำลังหาปลากินข้าวเที่ยง บ่ค่อยหมานปานใดดอกครับ ปลาบ่หลาย ได้แล้วปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง แนวที่บ่พลาดเป้าคือเหล้าขาวกับเบียร์แหละครับ โอ้ย พี่น้องก็มาหลายหลายครับผม สูบปลาครับ สูบปลา มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บปลาซอยกัน เสี่ยบอยกำลังขะมักเขม้นฮื้อหญ้าป้อง งานหนักที่สุดก็คือฮื้อหญ้านี่ล่ะ แต่ว่าปัญหาหนัก อุ้มปลาค่อใหญ่ขึ้นน้ำคือสิบ่พ้อดอกเบิ่งล่ะ มันบ่มีแววครับ มีอยู่บ่หลายครับ ที่แน่นอนที่สุดก็คือบักหอยเชอรี่แหละครับผม แม่นบ่พ่อใหญ่เกต <laughs> ครับผม โอ้ แต่ว่ามาหาอยากหากินเนี่ยได้หยังก็เอาคือเก่าแหละครับผม ตามวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาครับผม สูบปลาครับผม สูบปลา อากาศมันฮ้อน เลิกจากการขุดมันก็มาหาสูบปูสูบปลานี่แหละครับ กินกับลูกกับหลาน หมานบ่หมานก็ค่อยชมเบิ่งเอา ได้หน่อยก็ถือว่าได้ ได้หลายก็ถือว่าได้ อย่างขี้ไล่กำไรมันก็คือเหล้าขาวกับเบียร์ละ มื้อนี้เต็มที่แล้วครับผม <laughs> โอ้ พี่น้องก็มาร่วมรายการหลายเติบอยู่ครับผม ด้านทางพุ้นก็มีพี่มีน้องมา พุ้นน่ะ ยกมือแท้แลอยู่พุ้นก็มี ครับผม เอา วิถีบ้านนอกบ้านนาเฮาก็แนวนี้แหละครับผม ว่างเว้นจากการทำงานก็มาหาอยากหากิน ได้บ่ได้จั่งว่ากันครับ อีกทีหนึ่งครับผม บักหล้าพ้อหยังบ่ ได้หยังบ่ลูก พ้ออยู่บ่ปลาฝา พ้ออยู่บ่เต่า เห็นบ่ปลา เฮ้ย ใบบัว โอ้ย ปลาฝา ปลาฝาลูก <laughs> กำลังเป่งน้ำครับ ปลาค่อใหญ่มันคาดว่าสิซ่อนอยู่ในหญ้า ถ้าน้ำบกจังใดก็ขลาดออกมาแท้แน่นอนครับผม พ่อใหญ่แหลวครับผม กำลังเป่งน้ำอยู่นี่ ให้ปลาค่อใหญ่ออกจากหญ้าเพิ่นว่า เอาเป่งไปครับพ่อ ครับ มาทางพี้ก็กองเชียร์ครับผม นี่กองเชียร์ให้กำลังใจครับผม มาอยากมากินนำลูกนำหลานครับผม เอ้ย ได้ก็ได้กิน บ่ได้ก็กินคือเก่าหั่นละ วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา อย่างหน่อยๆก็เมาแน่ละล่ะครับผม ผู้พากย์ก็ได้